ล้มด้านขวา ประเด็นสำคัญที่หนึ่งเลยนะครับ
ที่ร้านเตอร์ช็อปมีขายกันลม
เราจะต้องเอาขาตั้งขึ้นก่อน
BoDin เปล่าไม่รู้
ทุกอย่างมีสติก่อนนะฮะล้มเสร็จปิดคันเร่งปิดกุญแจนะครับ แล้วก็เอาขาตั้งขึ้นนะครับเกียร์ไม่ต้องไปสนใจไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าเกิดเข้าเกียร์ได้แต่ว่าเป็นเนินเป็นอะไรก็จะดีนะ แต่เกิดเรา ไม่ตั้ง stand เนี่ยพอยกไปเนี่ยมันจะคว่ำอีกด้านหนึ่งก็ได้นะ โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยนะครับ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยเหนื่อยครับ
พูดไปด้วย
นี่รับบทหนักนะครับเนี่ยเป็นพระเอกเลย
ลักษณะเงี้ยฮะ นั่ง แล้วก็จับแฮนด์เหมือนเดิมฮะมือซ้ายจับมือขวาที่ขายึดนะฮะ
เอาล้อลงก่อน แค่ล้อก่อน
โอเคให้เราแตะ
เอาล้อแตะพื้นก่อน
ถ้ายกเลยมันไม่ไป ถูกไหมฮะ
ให้ล้อแตะ
ให้เราแตะแล้วก็
ดันนิดนึง แล้วก็ค่อยอึ๊บ
ทิ้งไปเลย
ไม่ต้องช่วย
โย
เออ่
นะทิ้งไปเลยหรือถ้าเกิด
เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะ
น้ำมันท่วม
น้ำในท่อในท่อในท่อ
น้ำแตกออกมา
น้ำครับ
น้ำแตกอ๋อน้ำแตก
ไปเนี่ย
ตั้งรถใส่รถน้ำอะไร
เราจะแบบ จะไปยังไงวะเนี่ยนี่ออกไหมฮะเราจะไปไม่ถูก
แก้ไม่ได้แล้ว
แก้ไม่ได้แต่มันยกขนาดนี้ เราตั้งก่อนแล้วทิ้งเลย
เฮ้ยมันไม่ไปเลยเว้ย
ตั้งไหนกี้
อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญนะครับ แกล้มบ่อยมากเลยแกเลยยกบ่อย